พี่น้องครับ โอ้ เป็นไงครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามายามเบ็ด ถ้าเป็นแบบฟ้าหมดแรงนี่ ฝนก็ตกเล่นพอดี เบิ่งหลังนี่เด้อ เฮ้ย หลังนี่เบ็ดกบเลยครับนี่ บ่ทันกิน นั่น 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 เออ บ่เห็น บ่ติด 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 โอ้ย เอาหลังนี่ เฮ้ย หลังนี่ติด ละ เดี๋ยว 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 แจ้งให้พี่น้องเบิ่ง นี่ นี่ ติดแล้ว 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 เอาละ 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 นี่ ไปอย่างน้อ หุ้ย หุ้ย ปลานิลครับ นี่ หุ้ย หลุดแล้ว หุ้ย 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 โอ้ มา หนึ่งแต้มครับพี่น้อง ท่านผู้ชมครับ หนึ่งแต้มครับ ถือไว้ นี่ก่อน เกิดขึ้น โอ้ หนึ่งแต้มแล้ว สอง ง่ายๆ เลย ไม่บอกที่หรอกเว้ย ติดแล้ว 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 เอาละ โอ้โห ติดแล้ว โอ้โห ครับ โอ้ หนึ่งแต้มแล้วครับ กบแล้วครับพี่น้องครับ ครับผม ครับ แต้มครับ ปึ๊บ ได้ ได้ แม่น ปลาอย่างน้อยนี่ ปลาดุกซะเนาะแบบนี้ โอ้โห ทุกแง่วาย โอ้ พี่น้องครับ ปลาดุกเงี้ย ปลาดุกเงี้ย โอ้ เป็นไง ปลามา หมานเลยวะ เพื่อ โอเค เก็บนะครับ โอ้โห เปิดนี่ครับ เปิดนี่ครับ พอเปิดได้ก็ได้ พอเปิดได้ก็ได้ เห็นไหมครับ ลูกใหญ่เลย ต้อนรับหลานชาย ต้อนรับลูกชายหล่า มายามพ่อเลยพามันต้ม ครับ เดี๋ยวใส่เหี้ยวนะครับ ให้รางวัลเหมือนเดิมล่ะ ให้เหยื่อ ตัวงามๆ เหมือนเดิม เอา ตัวดินเนาะ เฮ้ย ไม่ใช่เพิ่นหรอ พี่เด้ เพราะว่าฝนตกกำลังตก ปลากำลังกินเหยื่อดิ รอบสองพ่อจะออกมาอีก ไป เอาใส่ พี่น้องมาดูวิธีการใส่ครับ เอาเว้ย ให้หลานชายไปต้มอีกเลย เอาเขียวปีมาใส่เบ็ด กูให้กินไอ้อยู่ดอก กูบ่แพงดอก ไป อุ้ย ครับพี่น้อง เข้ามาสรุป วันนี้ได้ปลานิลตัวหนึ่งครับ แล้วก็กบตัวหนึ่งครับ สรุปสามแต้มนะครับ ค่ำคืนนี้ครับ สามแต้มครับ นี่ปลาดุกเนี่ยตัวหนึ่ง อย่างนี้เลยครับ ต้มส้ม ปืนเสาครับ เยี่ยม